ผ่านไปที่นี้คุณฟ้าใสนี่ถามมาว่าหนึ่ง หลายคนมักเข้าใจว่าอัตตากับมานะเป็นอันเดียวกัน ศัพท์ทั้งสองคำในทางพุทธศาสนาความหมายเป็นอย่างไรขอคำอธิบายค่ะ นั่นหนึ่งแล้วข้อสอง ความรู้สึก นึกคิดนะมีความรู้สึกแล้วก็นึกแล้วก็คิดแล้ววงเล็บมาว่าเวทนา สัญญาสังขาร คงจะพอเข้าใจว่าความรู้สึกนี่คือเวทนา สัญญาคือความนึก สังขารคือความคิด พอใช้ได้ใช้ได้นะ เดี๋ยวค่อยขยายความวิญญาณนะความรู้สึกนึกคิดหรือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เกิดพร้อมกันนะครับว่าความอะไรพวกนี้เกิดพร้อมกันและดับพร้อมกัน เร็วเร็วมาก นะเกิดพร้อมกันและดับพร้อมกันเร็วมาก และเกิดทุกจิต นะและเกิดทุกจิต แต่ปัญญา เกิดกับบางจิต นะส่วนปัญญาเนี่ยเกิดกับบางจิต นะไม่เกิดกับทั้งหลาย <coughs> ว่างั้นใช่ไหมคะ ถามมา <coughs> ยังมีอีกอันหนึ่งนะอันยาวเอาสองอันสองข้อนี้ก่อน <coughs> ข้อหนึ่ง อัตตากับมานะเป็นอันเดียวกัน ศัพท์ทั้งสองคำในทางพุทธศาสนาหมายความเป็นอย่างไรคะขอคำอธิบาย <coughs> มักเข้าใจว่าอัตตากับมานะเป็นอันเดียวกัน คำว่าอัตตา เป็นคำรวม เป็นคำรวมของจิต จิตทั้งหมด แล้วยึดมั่นถือมั่นด้วยความอวิชชา ด้วยความไม่รู้ ก็เป็นอัตตาทั้งดุ้นเลยทั้งแท่งทั้งหมด ส่วนมานะนั่นเป็นการอธิบายย่อยเป็นเจตสิก ในจิตทั้ง ในอัตตาทั้งหมดไปอีกทีหนึ่ง มานะหมายความว่าความยึดดี ถือดี มานะเนี่ย มันเป็นเชิงดีนะมานะ แต่เป็นความยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องในความดีที่ตนเองมี ถ้าเป็นอุปกิเลสก็อุปกิเลสเกือบจะตัวสุดท้ายเนี่ยเกือบจะตัว16 14 15 13 14 15 16 13มานะ14อติมานะ15มทะ16ปมาทะ นะปมาทะเป็นตัวสุดท้าย มานะ ถือดีอติมานะยึดดีตัวนั้นเข้าไปซ้ำซ้อนอีกเรียกว่าอติมานะ หนักเข้าไปอีก นะถือดีแล้วก็ มีดีได้ อย่างเช่นมหาบัวเนี่ย มีมานะอติมานะหนักมากถือดี ดี ได้ทำความดีให้แก่โลกให้แก่ประเทศ โดยการเรียรายเงินมาเข้าคลังอะไรช่วยโอ้โหยิ่งใหญ่มากเลยเป็นความยิ่งใหญ่ของมหาบัวเลย ไม่มีใครทำได้เท่าเทียม นะแล้วก็หลงยึดดีนี้เป็นอติมานะเข้าไปโอ้โหยิ่งใหญ่มากเลยพยองยิงเลยเพราะฉะนั้น สองตัวนี้ยึดเข้าเต็มที่ ไอ้ อุปกิเลสทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนกระทั่งยันตัวนี้เลย ครบเลย เสร็จแล้วก็เป็นผู้มีมะทะเมา เมาในมานะของตนเองเมาในอติมานะของตนเอง จึงอยู่ด้วยความประมาท จึงเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาททำความประมาทหลอก ที่จริงไม่เจตนาหรอกแต่ตัวเองไม่รู้ตัวเองโง่อวิชชา ว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ แล้วก็เลยไป หลอกคนโดยที่ตัวเองไม่รู้หลงตัวเองว่าตัวเองเป็นจริงๆมันก็เลยยิ่งมืดใหญ่เลยยิ่งซับซ้อนกันใหญ่คนก็หลงเชื่อตามกันไป ตัวเองเป็นคนในนรก แล้วก็บอกว่านรกนี่คือสวรรค์ แล้วก็พาคนมาลงนรกด้วยกัน มามากๆแล้วคนก็หลงตามด้วยเห็นไหมเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่โอ้โหน่าสลดใจ มีคนท้วงอาตมาเนี่ยว่า หลวงตามหาบัวก็สิ้นไปแล้ว คุณจักรพงศ์คุณอะไรคุณ จักรพงศ์ก็ท้วงไปแล้วว่าตายไปแล้วอะไรไปแล้วทำไมเดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหาก็จะมาแล้ว อาตมาเองขออภัยเถอะ อาตมา ไม่ได้มาทำผิดอะไรอาตมาไม่ได้มาว่ามหาบัวอย่าง ผิดมาถล่มทลายข่มมหาบัวไม่ใช่ แต่เอาสัจธรรมมาเปิดเผยให้ลูกศิษย์มหาบัวรู้ ให้เข้าใจ ต้องรู้จักประเด็นที่อาตมาทำเนี่ยอาตมาหมายอะไร เพราะฉะนั้นไปมองอาตมาในประเด็นที่ ชั่วๆอาตมาไม่ได้ไปทำชั่วอย่างที่คุณคิด ไปข่มไปด่าไปว่าไม่ใช่อาตมาไม่ได้ทำอย่างนั้น อาตมามาอธิบายหยิบเอาความผิด เอาความไม่ถูกต้องเหล่านี้ที่ไปทำแล้วก็หลงเชื่อกันหลงไปตามกันเนี่ยเอามาเตือนเอามาให้รู้ ขยายความบอกอธิบายทุกอย่างอ้างเหตุผลหลักฐานต่างๆนานาเอาธรรมะมา ยืนยันอ้างอิงประกอบ เพื่อให้รู้ว่านี่มันผิด ถ้าไม่งั้นคุณก็ไม่รู้ตัวไม่มีใครมาพูดแล้วก็มาห้ามอาตมาที่เป็นผู้รู้ถูกต้อง ไม่ให้มาเปิดเผย และคุณจะเป็นยังไงคุณก็จมไปในถ้ำ ลงไปสู่ความหลงอย่างรู้ความหลงเป็นคนที่ อะไร โง่หรือเป็นคนอะไรเป็นคนกิเลสมาก
ปิดบังไว้
ปิดบังไว้แล้ว
ตั้งอยู่ในความหลง
แล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็จมสู่ความหลง มันก็ ตาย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 แล้วเมื่อไหร่มันจะ มีใครมาช่วยล่ะ
แล้วประเด็นที่พ่อครูพูดเนี่ยมันไม่มีใครพูดเลย
ไม่มีใครพูดเพราะไม่มีใครรู้ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครเชื่ออย่างที่อาตมาพูดง่ายๆ ถ้าไม่มีความรู้จริงความรู้พออย่างอาตมามาพูดไม่ได้หรอก ใครจะเชื่อ ใครจะเข้าใจได้ แม้จะมีในตำราพุทธพระไตรปิฎกเขาก็ยังไม่สามารถเอามาอ้างอีกมายืนยันเลย มีนะแต่เขาก็ยังไม่กล้าเอามายืนยันเขาก็ยังไม่ชัดไม่เอ๊ะ มหาบัวก็ต้อง เป็นอรหันต์ก็ท่านบอกว่าท่านเป็นอรหันต์เห็นไหม นี่คือความไม่รู้ว่างมงายไปตามมหาบัวหลอกว่าอรหันต์ อรหันต์อะไรง่ายๆตื้นๆไงกินหมากปากเปรอะจนกระทั่งแค่เสพติดตื้นๆแค่นี้ก็ยังไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าสิ่งเสพติด และอาตมาเคยพูดแล้ว มหาบัวนี่แย่ตรงที่ว่า รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งเสพติด ก็เคยคิดเลิกแล้วก็พยายามฝึกเลิกแต่เลิกไม่ได้ เลยกลบเกลื่อน อันนี้ขอยืนยันว่าอาตมาไม่ได้ไปใส่ใครไม่ได้ไปว่ามหาบัวเป็นจริงที่มหาบัวทำกลบเกลื่อนเลยว่านี่ไม่ใช่สิ่งเสพติด หลอกคนอื่นซ้ำไปเลยทั้งที่ตัวเองรู้ว่าสิ่งนี้มันสิ่งเสพติดแต่กลบเกลื่อนเลยว่าไม่ใช่สิ่งเสพติด เห็นไหม นี่แหละเข้าข่ายที่พระเจ้าตรัสพระพุทธที่รู้ว่าสิ่งนี้ โกหกสิ่งนี้เท็จไม่ถูกต้องแล้วไปยืนยันคนอื่นว่าไม่เท็จไปโกหกซ้ำคนนี้ทำชั่วสิ่งที่ชั่วใดๆได้หมด สัมปชานะมุสาวาท อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเป็นเรื่องที่อาตมาพูดนี่เป็นเรื่องหลัก ความจริงเป็นเรื่องของสัจธรรม ไม่ใช่ไปถล่มทลายมหาบัวจะถล่มทลายไปทำไมล่ะมหาบัวก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ตายไปแล้วด้วย อาตมาจะพูดซ้ำพูดซากอยู่ทำไมก็ตายไปแล้วมหาบัวก็ไม่รู้เรื่องแล้ว อาตมาพูดไปก็ไม่ได้ยินหรอก แต่พวกคุณลูกศิษย์นะที่ควรจะสะดุดควรจะเข้าใจควรจะ ฉุกคิด และควรจะทำความเข้าใจให้ดีๆ อาตมาปรารถนาดี ไม่ใช่อาตมาต้องการมาอาตมาจะมาข่มคนทำไม อาตมาจะมาด่าคนทำไม ด่าดีไหม ข่มดีไหม อาตมาว่าอาตมาไม่โง่พอที่จะไม่รู้นะ คุณยังรู้เลย ว่าด่ามันไม่ดีข่มมันก็ไม่ดีแล้วอาตมาจะไปทำทำไมอาตมาไม่ได้เกิดมาเป็นคนทำไม่ดี
คือพระท่านมาให้การศึกษาสำหรับคนที่ยังมีโอกาสศึกษาได้ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นคนที่ตั้งใจฟังธรรมะแสวงหาธรรมะ ตั้งใจฟังดีๆสุดสู้สร้างละปเตปัญญัง ฟังดีๆแล้วจะได้ปัญญาแล้วจะได้ความฉลาดจะได้ความเข้าใจ อย่ามาตั้งอคติกับอาตมาอย่ามาตั้ง จับผิดอาตมาอาตมาไม่ขออภัยจะบอกว่าอาตมาไม่ผิดเลยอาตมาก็ไม่กล้าพูดทีเดียว มันอาจจะมีสิ่งพลาดเพี้ยนบ้าง แต่อาตมาบอกได้แต่ว่าอาตมาจริงใจว่าอาตมา ไม่ทำความผิด ไม่พูดผิดไม่ทำผิด เพราะมันเป็นกรรมมันเป็นอันธรรม ถ้าอาตมาทำแม้แค่พูดมันก็เป็นกรรมแล้ว ก็ทำไปกายกรรมลงไปก็เป็นยิงไปกรรมใหญ่แม้แต่คิดไม่ผิดมันก็เป็นกายมโนกรรมแล้วอ่ะ กรรมเป็นอันธรรมอาตมาเชื่อกรรมเชื่อวิบากนะ อาตมาย่อมไม่ทำกรรมที่มันผิด ทำเมื่อไหร่มันก็เป็นของตนเมื่อนั้น อาตมาว่าอาตมาตรัสรู้แล้ว เรื่องเหล่านี้รู้แล้วไม่ทำแล้ว อาตมาก็พูดความจริงสู่ฟังนี่จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วไปแต่คิดว่ามันคงเข้าใจไม่ใช่เรื่อง
เพราะว่า ถ้าพ่อครูพูดอย่างนี้เนี่ย พระมหาบัวก็ประกาศว่าท่านเป็นพระอรหันต์พ่อครูก็ประกาศว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ เขาก็จะพิสูจน์พระอรหันต์ที่องค์ที่อยู่เนี่ยจริงหรือไม่จริง
ก็ไปสู่การเทียบดูกันดูดีๆที
ใช่ครับเทียบดู
ว่ามันเป็นยังไงอันนี้ก็พูดกันแล้วก็ขอตอบอีกนิดนึงว่า มหาบัวมี หมู่มีพวก หมู่พวกของมหาบัวนั้น เป็นพระป่าเป็นพระเถื่อนเป็นพระ อยู่ ในป่าดงทงเถื่อนนะ แต่อาตมานี้ บรรยายแล้วทำแล้วพวกเราจะเป็นพระ แม้แต่ภิกษุอัครวาสก็เป็นพระเป็นโสดาสกิทานาคาแต่อยู่ในเมือง มันคนละเรื่องกัน เข้าใจโลกเข้าใจอัตตา แต่อย่างของมหาบัวไม่รู้เรื่องโลกไม่รู้เรื่องอัตตา จมไปกับอัตตาด้วยซ้ำ เรื่องโลกไม่รู้เรื่องแล้วไม่เอาอย่ายุ่งเรื่องโลกนั่งหลับตาเขานั่งหลับตาก็ยุ่งโลกเขาไปโน่นเลย ของเราเนี่ยโลกวิทูรู้จักโลก แล้วก็ช่วยโลกโลกานุกัมปา เพราะมีจิตโลกุตรจิตอย่างนี้เป็นต้น มันคนละ เรื่องคนละความหมายเลยอะไรตรงกับคำสอนพระพุทธเจ้า อาตมาพาทำนี้กับมหาบัวพาทำ ทั้งสายของมหาบัวตั้งแต่อาจารย์มั่นอาจารย์เสามานั่นแหละ สายนั่งหลับตามันเดียรถีทั้งนั้น อาจารย์เสาเป็นอาจารย์ของอาจารย์มั่นอาจารย์มั่นเป็นอาจารย์ของมหาบัว คนอุบลทั้งนั้นน่ะอาจารย์เสากับคนอุบลอาจารย์มั่นกับคนอุบล มีอาจารย์มหาโบเท่านั้นน่ะเป็นคน อุดร บรรตาด นอกนั้นคนอุบล เพราะงั้นเอาสิ่งที่จริง เหล่านี้ยืนยันสิ่งที่เกิดจริงเป็นปรากฏการณ์จริง เกิดได้เป็นได้ อาตมาพูดแล้วยืนยันแต่คนยังไม่ค่อยจะเข้าใจดีว่า อาตมาเอาธรรมะพระพุทธเจ้ามาอธิบายมาสาธยายให้คนได้เข้าใจ เข้าใจแล้วปฏิบัติตาม ปฏิบัติตามแล้วได้มรรคได้ผล ได้มรรคได้ผลแล้วก็เอามาดำเนินชีวิตมีชีวิตอยู่กับ ฐาน ชีวิตที่ตัวเองพอใจตัวเองยินดีที่จะเป็น แต่ก่อนนี้ทั้งนั้นนั่งอยู่นี่จะไปเป็นคุณหญิงคุณนายกันจะไปเป็น คนอะไรผู้ชายก็จะไปเป็นเจ้าเป็น
ยกตัวอย่าง
เจ้าสัวเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรไป แต่พวกคุณก็ ไม่ใยดีไม่อย่างนั้นไปแย่งไปเย่งเขาแล้วก็แล้วยังมาเอางี้ดีกว่า สบายเอาชีวิตมาดำเนินไปกันอย่างนี้เลย
คือที่อื่นเขาเนี่ยเขามีแต่อาจารย์ที่ประกาศเป็นพระอริยะองค์เดียว แต่ของพ่อครูเนี่ย พ่อครูเป็นแล้วลูกศิษย์ก็เป็นตามนั้นด้วย
ใช่มีโสดาสกิทาอนาคาอรหันต์ไปด้วย
ครับ ซึ่งมันจะต่างกัน
ของเขาอธิบายแยกไม่ได้หรอกว่าอะไรเป็นอะไรเท่าไหร่แล้วก็บอกระบุไม่ได้คนนั้นคนนี้อย่างนี้ไม่ได้ นะ แม้เป็นอรหันต์จริงๆนั่นนะ มหาบัวเองก็ไม่กล้าพูดว่าตัวเองเป็นอรหันต์หรอก พูดแต่ว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่เกิดอีกแล้ว ไม่กล้านะ แค่ใช้พยัญชนะเรียกตัวเองว่าตัวเองเป็นอรหันต์ก็ไม่กล้า มหาบัว
กล้าพูดแต่สักแนว
จริง ฮะ
กล้าพูดแต่สักแนวครับ
อะไรนะ
กล้าพูดแต่คำที่เป็นสักแนว
ใช่กล้าพูดแต่สิ่งที่เดาๆเป็นสัญญาณ เป็นอะไรเท่านั้นเองไม่กล้าพูดตรงเพราะตัวเองไม่ได้ชัดเจนไม่ได้มั่นใจไม่ได้รู้จักสภาวะพยัญชนะอะไรเปล่งๆตรงๆเหมือนอย่างอาตมาเนี่ย ไม่ชัดไม่มั่นใจ นะ เพราะงั้นก็ได้แต่เป็นอย่างนั้น จริงๆแล้วอาตมาเคยพูดแล้วว่าศาสนาพุทธมันน่าสงสารมากตรงที่เรียกว่าเป็นศาสนาเดา เป็นศาสนาเดาพระอรหันต์กับพระอรหันต์เดา ปฏิบัติธรรมะกับปฏิบัติดังเดาเดาเก่งความจริงไปเดาไป มันไม่กล้ายืนยันเลยมันเป็นศาสนาเดา Doubt religion <laughs> ภาษาอังกฤษก็ว่าเดาไงนะเดา เดาศาสนาเดา